สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะครับ ก็สำหรับในงวดที่แล้วนะฮะสำหรับในสูตรในหวยในวันนะครับวันพุธเนาะอืมก็หลุดซะแล้วนะครับ หลังจากที่นะครับสถิตินี้ก็ยาวนานนะครับเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะหกนะพอมาใน นะครับพุธที่เจ็ดนี่ก็ไม่เข้าไม่ถูกไม่ออกเลยนะครับเนาะสองกับสามอ่ะไม่มีสักตัวเลยนะครับเนาะอ่ะเข้าบ้างหลุดบ้างสลับปะปนกันไปแล้วกันนะเดี๋ยวในพุธหน้านะครับมาตามกันต่อแล้วกันนะครับเนาะอ่ะก็เหมือนในสูตรหวยวันศุกร์ก็แหละนะครับเนาะ ศุกร์นี้เข้านะศุกร์ที่แล้วก็หลุดนะศุกร์ที่นะครับศุกร์ที่สามสิบเข้าวันที่สามหลุดนะครับมาตามในหวยวันศุกร์นะในคลิปนี้นะครับแล้วก็จะมาตามในสูตรสองตัว นะครับสูตรสองตัวอันนี้ก็ห้างวดติดนะนะครับในงวดที่หกนี่ก็ไม่เข้านะก็ยังมีสี่อยู่เนาะ นะครับเนาะอืมแต่สี่สี่นี่มัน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 ไปออกข้างหน้าเนาะอ่าก็ถือว่าใกล้เคียงอยู่นะเดี๋ยวตามต่อนะครับแล้วก็จะมาตามในนะครับสูตรสามตัวบนด้วยนะครับเนาะอืมเนี่ย สามตัวชุดเดียวนะ ก็ มันก็ยังมาเจ็ดอยู่เนาะเลขเด่นนะเดี๋ยวได้ตามต่อในสามสูตรนี้นะครับมาดูนะฮะในสูตรสามตัวกันก่อนเลยนะครับเนาะอืมสูตรสามตัวนะฮะอ่ะก็ลองดูอีกสักงวดเนาะนะครับ สามตัวชุดเดียวนี่นะฮะในงวดที่แล้วนะครับก็ออกไปในที่ใน แปด หนึ่ง สี่ เจ็ด สี่ สี่ เก้าเนาะอืมครั้งก่อนออกมาสี่ หกถัดมามาสี่ เก้าแล้วมาดูในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะว่าจะได้ เลขไหนนะชุดเดียวเท่านั้นนะครับผลในงวดที่แล้วนะก็จะเป็นที่เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้า ก็ใครอยากได้ในสูตรไหนนี่ก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับ เสียดายเลขทูบเนาะให้แปดหนึ่งนี่มันไปออกข้างหน้านะครับเลขทูบแปดหนึ่งสี่ แต่ก็มีทุกตัวอยู่เนาะ <laughs> แล้วก็นะครับแปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้านะฮะอ่ะหาในที่ในหลักร้อยนะครับหลักร้อยนี่เราก็จะนำนะครับในที่ในหลักหมื่นนะครับ หลักหมื่นหลักหมื่นอ่า หลักหมื่นจะคูณด้วยเลขคงที่ห้าพันคูณสองกับห้า ร้อยคูณสามกับห้าแล้วก็จะเป็นในที่ในหน่วยคูณสามกับหก นะครับหนึ่ง ห้าได้ห้า เจ็ด สองเป็นสิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่ สามเป็นสิบสอง สี่ ห้า ยี่สิบ สาม เก้าเป็นยี่สิบเจ็ดนะครับหก เก้า อ่า เก้า หกเป็นห้าสิบสี่นะจะบวกกันห้าบวกห้าเป็นสิบนะครับสี่บวกกันกับ สองก็จะเป็นหก หกบวกกันกับสี่เป็นศูนย์นะเหลือเจ็ด อ่าหลักร้อยเป็นเจ็ดนะฮะส่วนในหลักสิบ ก็นำหลักหมื่นนะครับแล้วก็หลักพัน หลักร้อยนี่คูณห้าแล้วก็ดึงลงมาคือสี่ หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับเจ็ด ห้า สามสิบห้าอ่าเจ็ด เจ็ด สามเป็นยี่สิบเอ็ดเนาะ เจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่ ห้า ยี่สิบ ห้าบวกห้าเป็นสิบ หนึ่งบวกกันกับสี่ได้ห้าในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วยนะฮะ หลักร้อยหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยนะครับสี่นะครับสี่ สี่ สาม สี่ สามเป็นสิบสองนะครับสี่คูณเก้าเป็นสามสิบหกครับเก้า สองเป็นสิบแปด จับบวกกันสองบวกกับแปดเป็นศูนย์เหลือหก นะครับ เจ็ด หกนะฮะเจ็ด ห้า หกนะอ่าสามตัวนะครับ ชุดเดียวเท่านั้นนะครับ เจ็ด ห้า หก อ่ะลองซื้อติดไว้ในการนะเผื่อฟุกเผื่อโชคดีนะครับเนาะอ่ะต่อไปนะครับก็จะมาดูในนะครับสูตรหวยวันศุกร์ นี้เลยนะฮะสถิติก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้านะสถิติเข้าห้างวดติดติดงวดที่หกหลุดนะก็ถือว่าสถิติห้างวดเนาะอ่ะมาดูนะฮะว่าจะสถิติจะเข้ามาใหม่ไหมนะครับสำหรับในวันศุกร์ที่สามเนี่ยออกไป ออกไปในที่ในสี่ ศุกร์ที่สามออกไปในสี่ เจ็ด สี่ เจ็ด สอง สอง ห้า หกเนาะ ก็ ห้า เก้าเนาะมันออกห้า หกนะก็ถือว่าใกล้เคียงนะอ่ะมันก็ยังมีสองอยู่เนาะนะครับในในในหลักสิบนะครับเนาะอ่ะนะครับในสูตรนี้นะครับเนาะ ก็หาในวันศุกร์นี่นะฮะ ก็จะไปเอาในวันจันทร์เพื่อที่จะหาในวันศุกร์นะครับ วันจันทร์นะฮะ วันจันทร์ก็จะเป็นในที่ในสอง วันจันทร์เป็นสอง ศูนย์ สี่ หก ศูนย์ เก้าเนาะอืม ก็ตัวเด่นสองตัวมาหนึ่งตัวนะครับสองตัวมาหนึ่งตัวเราก็จะนำนะครับในที่ในตรงเนี้ยนะครับมาเป็นเลขเด่นนะครับ ตัวเด่นในชุดแรกนะฮะก็คือเราจะนำในที่ในหลักแสนหลักหมื่นหลักสิบแสนหมื่นสิบนะฮะของในงวดของในวันจันทร์นะครับเนาะเนี่ยเหมือนเช่นในงวดที่แล้วนะฮะ สองบวกกับสองเป็นสี่ สี่บวกกันกับหกก็จะเป็นศูนย์นี่จะลดแต้ม นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะฮะสองบวกศูนย์ได้สอง สองบวกกับศูนย์ ก็จะเป็นสองลดแต้มไปเป็นหนึ่ง สองตัวมาหนึ่งตัวนะครับตัวนี้นี่จะมักจะไปอยู่ในหลักหน่วยนะครับตั้งแต่ในหลักหน่วยส่วนในหลักสิบนะฮะก็คือนี่เลยงวดที่แล้วมาทั้งห้าแล้วก็สองนะครับโดยที่เราจะนำนะครับในที่ในหลัก หลักร้อยหลักพันนะครับ หลักพันหลักร้อยหลักสิบ นะแล้วก็บวกด้วยเลขคงที่เจ็ด สี่บวกกันกับหกนะครับเป็นศูนย์ ศูนย์บวกกับศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์บวกกับเจ็ดได้เจ็ดนะครับก็จะได้ที่เจ็ด ก็จะลดแต้มนะลดแต้มไปเจ็ด หก ห้า สี่อ่าก็จะได้แล้วนะครับสำหรับในล่าสุดนะในสูตรนี้เอาตัวนี้เป็นหลักสิบนะฮะก็จะได้ในที่ในเจ็ด เจ็ด เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่ง ห้า สอง อ่าเจ็ด สอง เจ็ด สอง เจ็ด สอง เจ็ด หนึ่งเอาไว้เอาใหม่นะฮะ ก็จะได้ในที่ในเจ็ด เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง นะครับแล้วก็หก หนึ่ง หก สอง ห้า หนึ่ง ห้า สอง แล้วก็สี่ หนึ่ง สี่ สองอ่ะใครทุนน้อยก็ลองจับไว้ตรงๆดูแล้วกันนะครับแต่ที่แน่ๆนี่แหละสี่ ห้า หก เจ็ดเนี่ย น่าจะมาในหลักสิบนะเหมือนครั้งก่อนนะครั้งก่อนก็สี่ ห้า หกครับสี่ ห้า หกก็มาหกในหลักสิบ นะมาออกหก เจ็ดนะเข้านะครั้งก่อน นะครับเนาะอืมอ่ะก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับส่วนในสูตรสองตัว สูตรสองตัวนะครับ อ่าสูตรนี้นะฮะ ก็หลักสิบ สี่กับห้าหลักหน่วยสอง สาม สี่ สี่กับห้าในหลักสิบ สอง สาม สี่นะก็ถือว่าในนะครับในที่ในในในหลัก สิบเนี่ยก็ยังมาอยู่เนาะนะครับแต่หลักหน่วยไม่มานะฮะอ่ะในล่าสุด ก็จะเอาผลนะครับในงวดที่แล้วเนาะก็จะออกไปนี่นะครับก็จะเป็นในที่ในแปด หนึ่ง แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้านะฮะ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ เก้าเนาะหาในหลักสิบนะฮะเราก็จะนำนะครับในที่ในหลัก แสนคูณแปดนะครับหมื่นคูณห้าพันคูณห้า ร้อยคูณสองกับห้านะฮะสิบคูณห้าหน่วยคูณเก้าแล้วก็ห้านะครับแปด แปดนะแปด แปดเป็นหกสิบสี่ หนึ่ง ห้าได้ห้านะครับเจ็ด ห้า สามสิบห้า สี่ สองเป็นแปด นะฮะสี่ ห้าก็ยี่สิบนะสี่ ห้า ยี่สิบ เก้า เก้า แปด สิบเอ็ด เก้า ห้าเป็นสี่สิบห้า นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบเนาะสี่บวกกันกับแปดเป็นสิบสอง สองบวกกับหนึ่ง ได้สาม สามบวกกับห้าเป็นนะเป็นแปด แปดสูตรบอกเพิ่มแต้มนะแปดกับเก้านะฮะในหลักสิบส่วนในที่ในหลักหน่วย นะครับหลักหน่วยนี้ก็จะนำในหลักหมื่น คูณ ห้าพัน คูณ ห้าร้อย คูณ สอง กับห้า สิบคูณห้าหน่วยคูณเก้านะครับหนึ่ง ห้าได้ห้า เจ็ด ห้าเป็นสามสิบห้า สี่ สองเป็นแปด สี่ ห้าเป็นยี่สิบนะครับสี่ อ่า สี่ ห้า ยี่สิบเนาะเก้า เก้าเป็นแปดสิบเอ็ด นะครับห้าบวกห้าเป็นสิบ แปดบวกกันกับ หนึ่งนี่ก็จะเป็นเก้านะครับเพิ่มลดนะสมมติเพิ่มลดเพิ่มเก้าไปก็จะเป็นศูนย์ ลดแต้มมาก็จะเป็นแปด นะครับ แปด เก้าในหลักสิบนะหลักหน่วยเป็นแปด เก้า ศูนย์ แปด เก้า ในหลักสิบนะฮะหลักหน่วยเป็นแปด เก้า ศูนย์นะครับจับสองตัวนะครับก็จะได้นะฮะในที่ ใน แปด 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 เก้า แปด ศูนย์ เก้า แปด เก้า เก้า แล้วก็เก้า ศูนย์ นะครับสำหรับในล่าสุดนะสูตรนี้นะฮะงวดที่แล้วมาในหลักสิบนะครับเพราะว่าผลออกไปในที่ในเจ็ด สี่ สี่ เก้าเนาะก็มาในหลักสิบ นะครับเนาะอ่ะลองดูแล้วกันนะว่าสูตรนี้จะเข้าจะถูกอีกหรือเปล่านะหรือจะสูตรในหวยวันศุกร์นะวันศุกร์หรืออาจจะเข้านะเพราะว่าครั้งที่แล้วหลุดไปนะครับอ่ะยังไงก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะใครอยากได้ในสูตรไหนก็คอมเมนต์เข้ามาข้างล่างใต้คลิปกันได้นะครับก็ขอให้ทุกๆท่านนะฮะโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้ก็ สวัสดีครับ